ครับกาสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพผม บ่าวภูไทบ้านแวง วันนี้มาเลาะเบิ่งแขปูไว้นะครับ อยู่ที่ แถวนี้ละคือบ้านแวงแถวนี้ละอยู่สวน นะฮะ แขปีแรกปูไว้เพื่อไป ส่งเสริมอาชีพ หลังจากเอไลนาเรียบร้อยแล้วก็เก็บไม้กวาดนะครับแขมงามสำเร็จครับพี่น้อง จะได้ชมนะครับแขมปีแรกครับนี่ แขมปีแรก กำลังเอาดอกครับเอาดอกบาน ไปนั้นประมาณเดือน ครึ่งเดือนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นเดือนที่จะถอน แคมแล้วนะ ถอน พร้อมที่จะถอน แล้วก็ไปตะนะครับ ไปตะแดด ตาแดดมันแห้ง ประมาณ 60 กว่าก่อนะ60 ก่อ 60 กว่าก่อ งามครับดอกงามเลย ดอกงามเลย ดอกงาม ดอกงาม ดอกงามครับดอกงาม หากไว้ จำหน่ายเป็นไม้กวาด ราคาก็กันเองกันเอง แคมเป็นแคมงั่นครับแคมงั่นแคมนี้แคม อ่อนครับ ทน เหมือนแคมป่าเรียกปูเอาครับ นกก็ไปทางนะครับนกมากัดเอาไปทาง นกก็มากมักเอาไปทาง นี่ ดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกบาน คนนิยมครับนิยม การที่ไม้กวาดนี่ทนครับทน ครับ ถือเจอก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ผมเลยเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการเฮ็ดสร้างคลิป เพื่อพี่น้องมาได้รับชมต่อไปครับ ช่วงนี้ก็ขอสวัสดีครับ